คุณผู้ชมครับในช่วงของคุยให้เคลียร์ของเราในวันนี้นะครับมีโครงการดีๆที่น่าสนใจนะครับจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับกับโครงการ เอ็น ยู Zero Waste Exhibition นะครับในโครงการนี้จะมีโครงการอะไรน่าสนใจกันบ้าง มีกิจกรรมอะไรวัตถุประสงค์ที่มาเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ครับเราจะร่วมพูดคุยกันนะครับท่านแรกเลยนะครับ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานิสิตศิษย์เก่าและศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ดรจรัสดาวคงเมืองครับและอีกหนึ่งท่านนะครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิตนะครับมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ดรจารุวรรณแดงบุภาทั้งสองท่านอยู่ในรายการกับเรากันแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองท่าน
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ทั้งสอง
สวัสดี
ค่ะ
ท่านค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยฮะผมสอบถามนิดนึงครับกับโครงการนี้ครับ เป็นโครงการเกี่ยวกับอะไร มีวัตถุประสงค์มีที่มาอย่างไรกันบ้างครับ
จริงๆ แล้วโครงการ เอ็น ยู Zero Waste เนี่ยเป็นหนึ่งในธีมงานของโครงการใหญ่ที่เราเรียกว่า เอ็น ยู Art and Craft Fun Fair นะคะ
ครับ
วัตถุประสงค์หลักก็คือในเรื่องของเราพยายามจะสร้างจิตสำนึกปลูกฝังให้นิสิตเนี่ยรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ
อืมอืม
ซึ่งในนิทรรศการเนี่ยเราจะมี การจัด exhibition นะคะ ซึ่งเราจัดที่บริเวณหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ซึ่ง นิทรรศการหลักๆเนี่ยจะมี สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ยจะเป็น exhibition ที่นำผลิตภัณฑ์จากบริษัทควายลี่นะคะ
ครับครับ
ซึ่งเป็นบริษัทดังแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะมาจัดแสดง นะคะ
เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็น เขาจะใช้เหมือนกับวัสดุเหลือใช้เป็นขยะเป็นอะไรเนี่ยมาพัฒนาผลิตภัณฑ์
อา
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านพลาสติกนะคะ
อืมอืมอืมครับ
ซึ่งก็จริงๆแล้วดังระดับโลกผล
ค่ะ
อืม
ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้นำไปขายทั่วโลกแล้วก็เนื่องจากเรามีความสัมพันธ์อันดีกับบริษัทนะคะ
ครับครับ
ก็มาร่วมกิจกรรมกันอยู่เรื่อยๆ ก็เลยเชิญมาเป็นวิทยากรค่ะ
อืม ครับผมการเชิญมาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ครับเขาจะมอบองค์ความรู้อะไรให้กับทางมหาวิทยาลัยและก็ผู้ที่เข้ารับฟังกันบ้าง
อือฮึ
เบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากว่าคอนเซปต์หลักๆของมหาลัยเราอาจจะขอกล่าวไปนิดนึงนะคะเพราะว่าในนโยบายการพัฒนานิสิตเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการเป็น
อ่าได้ครับ
global citizen หรือพลพลเมืองของโลกหรือ
อืม ครับ
ค่ะ
พลโลกนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ Happy Students and Sustainable Campus Life นะคะ
ครับ
ก็คืออันนี้เป็นจุดหนึ่งในการที่จะปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กรักษาสิ่งแวดล้อมโดยที่เราจะจัดผ่านกระบวนการเหล่านี้ค่ะ อย่างภาพที่เห็นนะคะ butterfly เหล่านี้ผลิตจากเศษวัสดุเหลือใช้ที่เป็นขยะ
ครับครับ อ่า
ว้าว
ค่ะ
อ๋อครับผม
ก็ทีเนี้ย เนื่องจาก ทำงานเกี่ยวกับเด็กนะคะ เราจะไป force เขานู่นนี่นั่นอาจจะไม่สำเร็จก็เลยจะ
อือฮึ
ครับ
ต้องใช้กิจกรรมเหล่านี้ค่ะ
อืม
จุดประเด็น
อืม
ค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมอยากทราบแล้วนะคะว่ากิจกรรมของเราจัดขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวให้ดรจารุบัตรและคุณผู้ชมฟังค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าสำหรับเป็นตัว exhibition นะคะ จริงๆแล้วได้ทราบว่าก็จัดเสร็จแล้ววันนี้จริงๆเปิดดูได้นะคะ
อือฮึ
แต่ว่าจะเป็นงานเปิดอย่างเป็นทางการนะ
ค่ะ
วันที่เจ็ด
คะก็คือวันที่ เจ็ด ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในวันที่ เจ็ด เองนะคะ ก็จะมีเสวนาด้วยนะคะซึ่งทางคุณใจนะคะคุณ
อ๋อ
ใช่
ครับ
ใจนะคะก็จะมาเสวนาด้วย
ใช่คุณใจ
มีท่านรองนะคะ แล้วก็มีผู้คนที่จะเป็น
ค่ะ
inspiration นะคะ ในเรื่องของงาน Zero Waste ด้วยค่ะ แล้วทีนี้ในขณะเดียวกันนะคะ เราก็จะมีงานที่จัดเข้ามาเสริมทัพด้วยนะคะ
อือฮึ
ก็คือ
มีงานอะไรคะ
Art and Craft Fun Fair ค่ะ
เป็นยังไงคะ
อ่า
ค่ะ
ศิลปะมาอยู่ได้ยังไง
ซึ่งซึ่งจริงๆกิจกรรมนี้เนี่ยจัดเป็นครั้งที่สองนะคะครั้งที่ครั้ง
ครับ
แรกเนี่ยจัดปีที่แล้ว หลักๆเนี่ยจะเป็นการ collab ระหว่างสองกองด้วยกันก็คือกองส่งเสริมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมกับกองกิจการนิสิตนะคะ
ครับผม
หลักๆเลยก็คือมันจะมีสอง part ค่ะชื่อตามชื่อเลย
อืม ครับ
Art and Craft เนี่ยก็
อ่า
อือฮึ
จะเป็นงานศิลปะงานหัตถกรรมต่างๆนะคะส่วน
ครับผม
Fun Fair เนี่ยก็สนุกล้วนๆเลยค่ะ
อืม
นะคะ
ครับ
ส่วนปีนี้เนี่ยในในในงานเนี่ยกิจกรรมค่อนข้างจะหลากหลาย
ครับ
เรามีธีมงานเรียกว่า Modern
อ่า
ว้าว
เดี๋ยวต้องให้อาจารย์จารุวรรณอธิบายว่า Modern เนี่ยหมาย
อ่ะเป็นยังไง
โอ
Modern
บ้างฮะ
ถึง
เค
ยังไงคะ
ค่ะ
Modern นะคะ มันจะใช้ภาษาอังกฤษมันก็จะมีค่ะตัว
อือฮึ
M O R E
อ่ะฮะ
และ D E R N
อ่ะฮะ
ครับ
นะคะ มันก็คือ Mo Re
แล้วก็เดินค่ะ
Dern มันคือ Modern มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็คือจะทำงานอยู่ในความร่วมสมัยที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการรับผิดชอบต่อ
ครับ
อือฮึ
สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมตรงนี้นะคะ
อืม
ทีนี้ค่ะ ไอ้ตัวเดินเนี่ยเราก็เราก็จะเป็นตัวที่จะเป็น key ของของธีมของงานเลยนะคะ D ของเรานะคะก็คือเรื่องของการ Design for Sustainability
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือการออกแบบเพื่ออความยั่งยืนนะคะอ่า E นะคะ ตรงนี้เราก็จะไปเน้นที่เรื่องของ enjoyment แล้วก็ entertainment นะคะตรงนี้ค่ะ
ว้าว
สนุกสนาน
ใช
สนุกสนานแล้วก็มีความบันเทิงอยู่อยู่ในงานด้วยนะคะ
่ อือฮึ
แล้วก็ R นะคะ
อือฮึ
นี่ก็จะนี่เลยค่ะเรื่องของ Zero Waste เรื่องของ
รีไซเคิล
Recycle
ครับ
ใช่
นะคะที่อาจจะเป็นเหมือนธีมหลักใหญ่
ผม
ๆ ด้วยค่ะของของงานนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะอ่า
อืม
N ใช่ไหมคะ N ก็มาจาก N U in our eyes นะคะ
เอ็นยู
ก็คือมหาวิทยาลัยนเรศวรในสายตาและมุมมองของพวกเรานะ
ว้าว อือฮึ
อืมอืมอืม
คะอันนี้ก็จะเป็นธีมที่หรือคอนเซปต์ของงานที่จะพาไปสู่กิจกรรมต่างๆค่ะ
อืม
อืม
กิจกรรมค่อนข้างจะหลากหลายค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เรามีพาเหรดนะคะในวันที่ เจ็ด ในช่วงเย็นนะคะ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยพาเหรดเราเป็นในเรื่องของ Pride and Diversity Parade แต่ปีนี้ธีมเราเปลี่ยนไปก็จะเป็น
อืม
Zero Waste Parade แล้วก็รวมในเรื่องของ
ครับครับ
Recycle ด้วย
อ่าอ่า
มีการประดิษฐ์ชุด Recycle
อืมอืม
มาเดินเดินขบวนกันค่ะ
แม่อยากเห็นชุดจริงๆว่าแต่ละคนจะ create
อ่า
แสดง
ใช
ชุดออกมาได้สวยงา
ว่ากับโครงการ
่
มขนาดไหน
ที่เราเล่ามันนะคือเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
และให้ด้านของนิสิตของเราเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราไม่ได้แบบเขาเรียกว่าแบบปลูกฝังว่าเอ้ยการจะใส่ใจสิ่งแวดล้อมการจัดการขยะต้องทำหนึ่งสองสามแต่ใช้ความคิดสร้างสรรค์มา
ใช่
create งานกันใช่ไหมฮะ
ผ่านกระบวนการกิจกรรมค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราคาดหวังอย่างไรบ้างครับกับเรื่องนี้กับตัวนิสิตเอง
แล้ว
อาจอาจจะอยากเสริมนิดนึงนะคะคือว่าจริงๆแล้วในในในไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็แม้แต่ตัวพาเหรดนะคะ
อ่า ครับ
ก็จะมีนิสิตเข้ามามีส่วนร่วม
อืม
ใช
ส่วนร่วมในในทุกกระบวนการแม้แต่
่
ค่ะ
การเตรียมงานค่ะ
ใช่
ครับ
เด็กๆก็เข้ามามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กจะได้แน่ๆเลยอะค่ะแน่นอนเขาจะเรียนรู้ค่ะว่าเมื่อถ้าเราจะสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดีๆกับโลกอะ
ใช่
อืมอืมอืม
มันจะเริ่มที่อะไร
ครับ
จะสร้างการมีส่วนร่วมอย่างไรแล้วมันเขาก็จะได้ใช้ ทั้งหาความรู้ค่ะ แล้วก็เรื่องของงานกิจกรรมอะไปร่วมดีไซน์ ไปร่วมออกแบบให้มันเกิดขึ้น
ครับ อืม
คิดแล้วต้องทำจริงๆ
ก็ คิดเราต้องทำ
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของพาเหรดนะคะ เรามีในเรื่องของ Art and Craft Workshop
ใช
ครับ
สามสิบ ราย่การฟรี
มีสอนอะไรบ้าง
ใช่
โอ้เยอะแยะ
คะ
เยอะเยอะ
เลยค่ะมีประดิษฐ์ประดอยเลยสารพัดมาจากหลากหลายพื้นที่นะคะ จังหวัดใกล้เคียงก็มาด้วยแล้วก็
มีมีชุมชน
กิจกรรมฟรี อันนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
บุคคลภายนอกสามารถเข้าไป
ใช่ค่ะใช่
ได้ค่ะ
ได้
เข้าไปร่วมได้ฟรีค่ะ
เข้าไปได้เลยค่ะ
ทุกรายการค่ะ
ค่ะ
วันที่เจ็ดวันเดียวเหรอคะกิจกรรมเยอะมาก
เจ็ดแปดค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดและแปด
ค่ะใช่
นะ
แต่
สถาน
ใช่
อืม
ที่ตรงไหนอย่างไรครับ
อยู่บริเวณหน้าหอศิลป์หอศิลป์มหาลัยนเรศวรนะคะอยู่ตรงใกล้ๆกับกองกิจการนิสิตเก่าใกล้ๆโดมอะค่ะ
ครับผม อ่า
อ่าค่ะ
แบบนี้
นะคะ
ที่ใช้รับปริญญา
เองครับถ้าเกิดคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่ครับเขากังวลว่าเอ๊ะเขาไม่ได้เป็นทั้งศิษย์เก่าไม่ได้เป็นศิษย์ปัจจุบัน
ค่ะ
เป็นคนภายนอกเลยที่อยากจะมาดูแล้วก็คือเขาทำเรื่องนี้อยู่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขยะ อยากจะมาได้ไอเดียแบบนี้ฮะเขาสามารถต้องมาติดต่อก่อนไหมต้องจองที่นั่งก่อนไหมหรือว่ายัง
ค่ะ
ไม่เลยค่ะ
ไงกันบ้าง
Walk in ได้เลยค่ะเรา
ได้เลยค่ะ
อืม
เราจัด
เข้ามาเลย
โอ้โห
ได้ค่ะ
ใช่โอเค
open
ในส่วนของน้องนี่มองเหลือบไปเห็นน้องอุ้มเนี่ยก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
Green Innovation เรามีการให้ความรู้ก่อนโดยวิทยากรของเรานะคะ Inspire ในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์
อ่า
ครับ
แล้วก็
อือฮึ
เราจะมีกระบวนการรับสมัครแล้วก็ create ผลงานตรงนี้แล้วก็จะมีการตัดสินในช่วงปลายเดือนนี้
แสดงว่ามีการส่งผลงานเข้าประกวด
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือ
เป็นธีมว่าอะไรคะส่งชิ้นงานแบบไหน
เป็นเขาเรียกว่า Green Innovation ก็คือใช้วัสดุเหลือใช้ต่างๆเนี่ยค่ะในการที่มา
ครับ
create product ซึ่งเราอาจจะพัฒนาต่อยอดกลายเป็นอาจจะ spin off ไปได้ในที่สุดด้วยค่ะ
อาจจะไม่ใช่แค่หลอดดูดทำมาเป็นดอกไม้อาจจะเป็นอะไรที่มัน
ครับ
เยอะกว่านั้น
เยอะกว่านั้น
ใช่ค่ะเป็น
ใช่ค่ะ
ครับ
ไปดูกันได้ไปหา
แต่ว่าเรามี
เป็นสิ่ง
inspiration แรงบันดาลใจได้
วิทยากรเนี่ยมาให้ความรู้ inspire เด็กก่อน
ครับ
อ่า
เพราะว่าก็จะได้สามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตประมาณนี้ค่ะ
อืม พูดถึงเรื่องการต่อยอดจริงๆสองวันนี้น่าจะเป็นสองวันแห่งการเริ่มต้นเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ที่ผุดไอเดียต่างๆขึ้นมา
อืม
และหลังจากนี้ถ้าเกิดคนภายนอกเขาอยากจะมาหาองค์ความรู้หรืออยากจะมาปรึกษา
ค่ะ
กับทางมหาวิทยาลัยครับ เราเปิดโอกาสตรงนี้อย่างไรบ้างที่จะเป็นการต่อยอดต่อไปในอนาคตกับชุมชน
ได้ ได้เลยค่ะ เรามีชมรม เอ็น ยู Zero Waste ซึ่งกองกิจการนิสิตเนี่ยดูแลอยู่
อืมอืม
มีอาจารย์ที่ปรึกษา
ครับ
มีสมาชิกชมรม ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะให้ความรู้ทุกท่านได้ในประชาชนในพื้นที่นะคะ
อืม ครับ ที่ผ่านมากับเรื่องของการบริการสังคมในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของ Zero Waste นะครับ
ค่ะ
เราได้มีโอกาสที่จะเข้าไปทำหรืออย่างไรกันบ้างไหมเอ่ย
จริงๆจริงๆเสริมเสริมท่านรองได้ด้วยค่ะ คือว่าอ่าในส่วนของชมรม Zero Waste เองนะคะก็ทำงานอยู่และในขณะเดียวกันค่ะกองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ
ก็ทำงานนี้เช่นกันนะคะ
อืมอืม
อืม
ซึ่งอ่าเราเราจะมี part ที่อ่าเข้าไปทำงานร่วมกับท้องถิ่นหรือชุมชนนะคะ ในการที่ในการที่จะนำเอาอ่าวัสดุอะไรต่างๆอะค่ะกลับเข้ามา
ใช่
อืม
ใช้เพื่อสร้างงานศิลปะ
ครับ
ยก
ที่
ครับ
ตัวอย่างได้ไหมคะ
มันมีเรื่องของภูมิปัญญา อันนี้ล่าสุดค่ะล่าสุดที่ที่ก็มีการคิดทำกันอยู่เนี่ยค่ะ
ยกตัวอย่างชุมชุมชนสักสักชุมชนหนึ่ง
ก็จะมีชุมชนที่เขาจะแบบมีถุงพลาสติก
อ่ะ
แล้วเขาก็ก็ไม่อยากจะแบบทิ้งหรืออะไรไป
ครับ
อือฮึ
นะคะ เขาก็จะเอาถุงพลาสติกเนี่ยค่ะมามา create ให้มันเป็นเรื่องของการถักทอ
อืม
ซึ่งมันจะมีการใช้เรื่องภูมิปัญญาเข้าไป หรือว่ามันมีอีกอ่าชุมชนหนึ่งอะค่ะเขาจะมีเรื่องของเศษผ้าเศษด้าย
อืม
อา
อะไรที่เอามาใช้ทำทำอ่าที่เขาทอผ้า
เอามาประดิษฐ์
ครับ
แล้วก็เขาเอาไปแบบเย็บเป็นชุด แล้วมันจะมีเศษเหลืออะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะมาช่วยกันคิดค้นว่าจะทำยังไงให้เศษเหลือเหล่านี้กลับนำมาเป็น
อะฮะ
material
ว้าว
อืม
เพื่อเอามาเพื่อเอามาทำเป็นอ่าสินค้าหรือว่าเป็นเสื้อผ้าเป็นแฟชั่นได้ต่ออะไรแบบนี้
อาจจะเป็นต่างหูเป็น
อ่
ค่ะใช่
สร้อยคอ
า
ถูกจริงๆ
ได้กับเศษผ้า
ครับผม
อันนี้ก็เศษผ้านะคะใช่ <laughs> เศษผ้า
ที่เหลือกำลังจะถามอาจารย์เออจริงๆค่ะ
แต่แต่นอกจากนั้นมีในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
eco printing ด้วยก็คือใช้ใบไม้อะค่ะมาทำผ้า
ผ้าลายใช่ตอนนี้
อืมอืมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ใช้สีธรรมชาติอัน
กำลังฮิตมาก
ใช่ใช่
เนี้ย น้องๆที่กองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเนี่ยออกไปให้ความรู้กับชาวบ้านเป็นระยะระยะค่ะมีชุมชนที่ร่วมมือ
อืม ก็คือเป็นการบริการสังคมนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ความรู้กับชุมชนรอบข้างด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทิ้งท้ายแล้วครับ อยากให้เชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมดีๆครั้งนี้เลยครับ
เชิญค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญทุกท่านนะคะเข้าร่วมกิจกรรม เอ็น ยู Art and Craft Fun Fair นะคะในวันที่เจ็ดและที่แปดณมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะขอยินดีต้อนรับทุกท่านล่วงหน้าเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะดรจารุวรรณด้วยค่ะ
ค่ะ เช่นกันค่ะ ก็พิเศษมากๆนะคะ เอ็น ยู Art and Craft Fun Fair ในปีนี้นะคะ ถ้าอยากจะมาร่วมกับ Modern นะคะ เป็นคนทันสมัยร่วมสมัยนะคะ เรามาพบกันค่ะที่มอนเรศวรค่ะ
มา
อ่า
ใช่เลย
modern ด้วยกัน
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ มา Modern ด้วยกันค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสอง
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับ ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะคะ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด กรกฎาคมนี้นะคะ ไปกันได้ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ